ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมหลายจังหวัดยังคงวิกฤตนะคะเพราะอิทธิพลของฝนที่ยังคงตกหนักต่อเนื่องไปดูสถานการณ์ที่จังหวัดลำปางกันนะคะขณะนี้มีพื้นที่ห้าอำเภอถูกน้ำท่วมค่ะระบบสาธารณูปโภคและการคมนาคมต้องหยุดให้บริการค่ะ ฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำจากลำน้ำต่างๆไหลเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ห้าอำเภอของจังหวัดลำปางนะคะคือที่อำเภอเมืองแม่ทะเกาะคาแม่เมาะและอำเภอสบปราบค่ะโดยเฉพาะในเขตชุมชนเทศบาลนครลำปางถนนหลายสายถูกน้ำท่วมสูงนะคะรวมทั้งรางรถไฟก็ถูกน้ำท่วมด้วยเช่นกันทำให้ตอนนี้เส้นทางรถไฟระหว่างลำปางไปเชียงใหม่ไม่สามารถใช้การได้ค่ะส่วนชุมชนปากขามสองเขตเทศบาลนครลำปางซึ่งอยู่ติดกับสนามบินลำปางก็ถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรแล้วก็มีรายงานนะคะว่าอาจจำเป็นต้องปิดสนามบิน ส่วนที่จังหวัดแพร่ดินจากภูเขาได้ถล่มปิดทับเส้นทางสายเด่นชัยแพร่บริเวณบ้านแม่ปานหมู่ที่สามตำบลแม่ปานอำเภอลองส่งผลให้การจราจรติดขัดขณะนี้เจ้าหน้าที่เตรียมนำเครื่องจักรเข้าไปเปิดเส้นทางนะคะส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโบราณสถานป้อมเพชรในตำบลหอรัตนชัยซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งเกาะเมืองก็ถูกน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักเข้าท่วมเพราะกระแสจากเรือทำให้กระสอบทรายที่กั้นริมตลิ่งพังทลายลงไปขณะนี้ทางจังหวัดและสำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและเร่งแก้ไขแล้วนะคะ ส่วนเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาน้ำจากแม่น้ำน้อยก็ได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่ตำบลบ้านรีอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองอย่างรวดเร็วชาวบ้านบางคนเช่นนายประมวลเปี่ยมสิริชาวบ้านหมู่ที่สามในตำบลบ้านรีขนของหนีน้ำไม่ทันนะคะเพราะว่าเป็นบ้านชั้นเดียวจึงจำเป็นต้องสร้างเพิงพักริมถนนแต่เพิงที่พักก็ถูกน้ำท่วมซ้ำเติมอีกญาติพี่น้องจึงได้ช่วยกันทำแคร่ยกสูงประมาณหนึ่งเมตรให้เป็นที่อาศัยชั่วคราวโดยมีเพียงที่นอนและทรัพย์สินบางอย่างเท่านั้นที่ขนออกมาได้ทันค่ะ ไปดูที่จังหวัดอ่างทองกันบ้างนะคะที่นั่นถูกน้ำท่วมทั้งเจ็ดอำเภอค่ะบางจุดสูงกว่าสี่เมตรนานมากว่าสองเดือนแล้วนะคะโดยเฉพาะแม่น้ำน้อยซึ่งรับน้ำมาจากประตูน้ำพระงามน้ำยังคงเพิ่มปริมาณมากขึ้น ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะจังหวัดกาฬสินธุ์สุรินทร์อุบลราชธานีและชัยภูมิน้ำยังคงท่วมขยายวงกว้างค่ะรวมทั้งเขื่อนบางแห่งจำเป็นต้องเพิ่มปริมาณการปล่อยน้ำในขณะนี้ด้วย